กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PP Story Hub กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวของมัมมี่ในประเทศอียิปต์ แต่ไม่ได้มีแค่เฉพาะในประเทศอียิปต์เท่านั้นนะ ยังมีเรื่องราวที่ร่ำลือกัน ว่ามีมัมมี่อยู่ในแถบประเทศยุโรปอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวที่เราจะนำเสนอกันต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของมัมมี่เด็กที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก ที่มีชื่อว่า Rosalia Lombardo และยังมีข่าวลือที่ว่าศพของเธอนั้นลืมตาขึ้นมาเองได้อีกด้วย โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในสุสานที่
ซิซิลี
หนึ่งในแคว้นปกครองของประเทศอิตาลี มีร่างของเด็กสาวน้อยในโลงศพเปิดที่เสียชีวิตไปตั้งแต่อายุเพียง2 ขวบ ด้วยภาวะแทรกซ้อนของโรคปอดบวมเมื่อปี 1920 เด็กสาวผู้นั้นก็คือ Rosalia Lombardo มัมมี่ที่ได้ชื่อว่าเป็นการเก็บรักษาไว้ดีที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในมัมมี่ที่งดงามที่สุดในเวลาเดียวกัน และนี่เป็นผลงานจากผู้เป็นบิดาของเธอ ผู้ซึ่งทำใจกับการจากไปของลูกไม่ได้ ภายใต้ความร่วมมือของอัลเฟรโด โซลเฟีย ชายผู้ลงมือทำเด็กน้อยให้เป็นมัมมี่อย่างประณีต ถึงขนาดที่อวัยวะภายในของเธอยังอยู่ครบทุกอย่าง แม้จะผ่านมานานเกือบ100 ปีแล้วก็ตาม Rosalia Lombardo เรียกได้ว่าเป็นมัมมี่ที่งดงามที่สุดร่างหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ เธอยังคงมีผิวที่นุ่ม ทรงผมของเธอยังคงงดงาม ราวกับเป็นเพียงเด็กหญิงที่หลับไปเท่านั้น และว่ากันตามตรง ความสวยงามสมบูรณ์นี้เอง ถึงกับทำให้เธอนั้นมีข่าวลืออันโด่งดังว่า เธอนั้นได้ลืมตาขึ้นมาเองได้อีกครั้งด้วย ซึ่งข่าวลือที่ว่านี้แหละทำให้เรื่องที่โด่งดังขึ้นมาในโลกอินเทอร์เน็ตเมื่อปี 2009 ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมีคนหลายคนรายงานว่ามีมัมมี่ร่างนี้เหมือนว่าจะลืมตาขึ้นมาเองได้จริง และคำบอกเล่าดังกล่าวก็บังเอิญมาพร้อมกับหลักฐานภาพถ่าย Rosalia Lombardo ค่อยๆลืมตาเมื่อผู้คนลองถ่ายภาพเธอในเวลาต่างๆกัน 6 ชั่วโมงเสียด้วย แน่นอนว่ามาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจเริ่มคิดว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นภาพตัดต่อขึ้นมาหรือเปล่านะ แต่เชื่อหรือไม่ว่าภาพที่เห็นนั้นไม่ใช่การตัดต่อแต่อย่างใด จากคำอธิบายของนักมนุษยชีววิทยาชาวอิตาลี ดาริโอ พลอมบิโน มัสคอลี ที่อธิบายไว้ว่ามันได้เกิดขึ้นจากภาพลวงตาของแสงตั้งหากล่ะ นั่นเพราะช่วงก่อนที่ข่าวลือจะออกมาเพียงเล็กน้อย คนงานของพิพิธภัณฑ์ใน
ชิซิลี
ได้ทำการขยับโลงศพของโรซาเลีย ทำให้ร่างของเธอนั้นขยับไปจากจุดเดิมเล็กน้อย และด้วยเหตุนี้เอง เราจึงสามารถสังเกตเปลือกตาของเธอได้ชัดกว่าที่เคย ซึ่งเมื่อบวกกับการที่ดวงตาของมัมมี่ร่างนี้ไม่เคยปิดสนิทอยู่แล้ว จึงทำให้เมื่อแสงที่มากระทบกับเปลือกตาเปลี่ยนมุมไปตามเวลาของวัน ดวงตาของเธอจึงเหมือนกับว่าเปิดขึ้นมาเองได้อย่างที่เห็นนั่นเอง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ปัจจุบันทางพิพิธภัณฑ์ได้ทำการเปลี่ยนกระจกที่ใช้โชว์ร่างของโรซาเลียให้เป็นกระจกแบบใหม่แล้ว ซึ่งกระจกนี้นอกจากจะป้องกันแบคทีเรีย เชื้อรา ยังมีฟิล์มที่ช่วยป้องกันแสงที่จะกระทบกับเปลือกตาของเธออย่างที่ไม่ควรจะเป็นด้วย นั่นทำให้มัมมี่ของโรซาเลียไม่น่าจะเกิดภาพลวงตาในการลืมตาขึ้นมาเองได้อีกต่อไป และดาริโอก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านี่จะทำให้ข่าวลือแปลกๆของมัมมี่ร่างนี้หายไปได้เสียที เพราะมันคงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายเอามากๆ หากมัมมี่ที่งดงามในร่างนี้ถูกจดจำต่อไปในฐานะของมัมมี่อาถรรพ์แทน คงน่าเศร้าไม่น้อยเลยทีเดียว
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ